สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ กลับมาพบกับช่องทาง YouTube ของอ้อมนะคะ อ้อมนะคะเป็นที่ปรึกษาการขายนะคะจาก Ford นะคะ พระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้นะคะ อ้อมได้มีรถนะคะ รุ่น NextGenRanger Wildtrak สีเหลืองตัวนี้นะคะ มาให้ลูกค้าได้ชมได้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ห้ามพลาดนะคะ การกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะคะ เพื่อได้รับชมคลิปต่อๆไปที่อ้อมจะลงให้กับลูกค้าได้ดูกันนะคะ สวยหล่อๆเท่ๆแต่งแบบหลากหลายสไตล์แบบไหนนะคะ ให้ให้ลูกค้าได้ชมในช่องของอ้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอ้อมได้ทำการแต่งอะไรให้กับเจ้าตัว Wildtrak ตัวนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ อ้อมได้ทำการใส่สกู๊ปนะคะขนาดใหญ่นะคะ ทรงฟิตนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ตามด้วยตัวม้าแรดนะคะ สีเหลืองนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหน้ากันหน่อยค่ะ ด้านหน้านะคะ อ้อมได้ทำการใส่กระจังหน้านะคะ ให้กับลูกค้านะคะคำว่า Ford นะคะ F O R D นะคะ สีดำด้านตัดด้วยสีเหลืองให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะคะ สามดวงตัวนี้นะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ด้านข้างกันหน่อยค่ะ ด้านข้างนะคะ อ้อมในการทำการใส่ซุ้มล้อนะคะ หก นิ้วนะคะ แบบเห็นหมุดนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ สีดำด้านนะคะ หก หมุดตัวนี้นะคะ ซุ้มล้อตัวนี้ไม่ได้ทำการเจาะใดๆกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ทำการติดตั้งด้วยกาว สาม เอ็ม นะคะ กาวประสานแล้วก็ซิลิโคนยิงทับนะคะ ตัวนี้นะคะ แข็งแรงทนทานไม่หลุดแน่นอนนะคะ ลูกค้า แม็กยางนะคะ เป็นแม็กยางขอบ สิบแปด ยี่สิบอ่ะ แม็กยางตัวนี้นะคะ เป็นแม็กยางขอบ ยี่สิบ นะคะ ที่ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ แม็กจะเป็นแม็กลายออกส้มๆหน่อยนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะ ได้ทำการติดสติกเกอร์นะคะ เป็นตัวแรดนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวด้านท้ายหน่อยนะคะ เป็นลายสติกเกอร์สาดโคลนค่ะ ฟิล์มนะคะ ตัวนี้ก็เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ อย่างดีนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ เปอร์เซ็นต์นะคะ ของฟิล์มนะคะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าสามารถแจ้งอ้อมได้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวกันสาดนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่ติดตั้งให้กับลูกค้าด้วยทั้งสี่บานกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ อ้อมได้ทำการใส่ครอบไฟท้ายนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับตัวครอบฝากระบะท้ายนะคะ สีดำด้านตัดด้วยตัวคำว่า Ford นะคะ สีดำตัดด้วยสีเหลืองนะคะ สีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ ตัวนี้ ฝากระบะท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะของในรุ่นของ NextGenRanger สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไฟนะคะก็จะไฟดวงที่สามจะอยู่ที่ตัวฝาท้ายกระบะแล้วนะคะ จะไม่ได้อยู่ตัวที่ข้างหลังรถแล้วเนาะ จุดเด่นของ Wildtrak นะคะ เช่นเดิมนะคะ ก็คือตัวฝากระบะท้ายนะคะ มีน้ำหนักเบานะคะ เหมาะสำหรับสุภาพสตรีนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถยกเข้ายกออกนะคะ ยกขึ้นยกลงนะคะ ด้วยมือเดียวได้เลยนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้นะคะในรุ่นของ Wildtrak สีเหลืองตัวนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาหาอ้อมได้นะคะ ในช่องทาง Inbox กับอ้อมก็ได้นะคะ หรือช่องทาง ไลน์ก็ได้นะคะ อ้อมได้ทิ้งข้อมูลไว้ให้กับลูกค้าได้ทุกคนแล้วนะคะ ในทางในช่องของอ้อมหรือในคลิปของอ้อมนะคะ หรือจะเป็นโทรสายตรงเข้าหาอ้อมก็ได้นะคะ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง นะคะ ตัวนี้ก็สามารถเข้าโทรมาหาอ้อมก็ได้นะคะ โทรสายตรงเข้ามาเลยเนาะ ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ที่อยากจะออกรถกับอ้อมนะคะ มีไฟแนนซ์นะคะ จัดเอกจัดเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะคะ ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเนาะ ในส่วนของลูกค้าต่างจังหวัดกังวลนะคะ เรื่องการมารับรถนะคะ อ้อมก็สามารถอ้อมก็มีบริการนะคะ ส่งให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ จองผ่านออนไลน์นะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จองผ่านเข้ามาในฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เลยนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปหาลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูชมคลิปหน้ากันว่าอ้อมจะมีรถรุ่นอะไรมารีวิวให้กับเจ้าให้กับลูกค้าบ้างนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ